ขั้นตอนการสมัครใช้ Chat GPT ขั้นตอนการสมัครใช้ Chat GPT ขั้นแรกเข้าไปที่ Google ค้นหาเว็บไซต์ Chat GPT แล้ว พิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ ในช่องค้นหาเมื่อเจอหน้าแรกของ Chat GPT ให้กดปุ่ม Sign In เลือกช่องทางการผูกบัญชีตามที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นทำตามขั้นตอนผูกบัญชีของแต่ละประเภทที่เลือกไปจนเสร็จ ตัวอย่าง prompt ที่ใช้สร้างแผนการจัดการเรียนรู้ Prompt หนึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ฉันต้องการมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดภาษาอังกฤษ เพื่อนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เมื่อป้อน prompt ครบ แปด องค์ประกอบที่กำหนดไว้แล้ว ให้ Chat GPT ช่วยสร้างใบงานประกอบกิจกรรมตัวอย่าง prompt คือ ฉันต้องการใบงานประกอบกิจกรรมจากแผนการจัดการเรียนรู้เป็นไฟล์ Word การสร้างภาพสติกเกอร์ด้วย เอ ไอ Chat GPT ตัวอย่าง prompt ในการสร้างสติกเกอร์ สร้างภาพสติกเกอร์ เก้า ช่องข้าราชการครูสไตล์ชิบีขนาดภาพ หนึ่ง หนึ่ง สไตล์น่ารักสีสดใส เงาง่ายๆแสดงอารมณ์ชัดเจน ใช้ใบหน้าจากภาพแนบแต่ละช่องแสดงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครูมีข้อความตามหมายเลขด้านล่างแต่ละรูป สวัสดีครูยิ้มแย้มโบกมือทักทายนักเรียน ตั้งใจนะคะครูชี้ไปที่กระดานพร้อมอธิบายเนื้อหา ถูกต้องค่ะครูพิจารณาสมุดแบบฝึกหัด พร้อมให้คำแนะนำ สู้ๆครูทำมือเป็นท่าชูนิ้วโป้ง พร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ช่วยกันนะคะครูถือเอกสารและนั่งประชุมอย่างตั้งใจ กำลังทำค่ะครูกำลังเขียนแผนการสอนลงสมุด ยินดีด้วยค่ะครูยื่นใบประกาศให้กับนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ ร่วมมือกันครูและนักเรียนช่วยกันทำกิจกรรมเช่นปลูกต้นไม้หรือเล่นกีฬา พักผ่อนค่ะครูนั่งจิบกาแฟในบรรยากาศสบายๆพื้นหลังโปร่งใสทั้งหมด